มานะคะ ลองท้องอร่อยอร่อย มันหวานค่ะ กัดปุ๊บอร่อยปั๊บ กัดปั๊บอร่อยปุ๊บ วันนี้ฝนตกแต่เช้านะคะ ไปจ่ายตลาดมา แล้วก็มาอาบน้ำ วันนี้ได้อะไรมา เดี๋ยวมาโชว์ อันนี้เป็นลูกเดือยกับถั่วขาวนะคะ ทำไมถึงกินลูกเดือย ลูกเดือยมันก็อร่อย โปรตีนเกษตรทำมาจากอะไร ถ้าเราอยากทำโปรตีนเกษตรกินเอง มันก็ได้นะคะ ใช้ลูกเดือย แล้วก็ถั่วขาว แล้วก็ถั่วเหลือง แช่น้ำ แล้วก็ ถั่วขาว ลูกเดือย แล้วก็ถั่วเหลือง แช่น้ำเป็นนึ่ง 20 นาที เอามาปั่นให้ละเอียด ใส่พริกไทย แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึง แล้วใส่แป้งอเนกประสงค์ ทิ้งไว้ให้มันเข้ากัน แล้วก็ปั่นๆ ปั่นให้มันละเอียด แล้วก็มาปั้นเป็นก้อน แล้วก็ทำ เราอยากได้ก้อนแบบไหนก็ทำแบบนั้น อยากได้ก้อนใหญ่ๆก็เอารีดๆยาวๆ แล้วก็ตัดตัดตัด แล้วก็เอาไปตากแดดสักสามแดดให้มันแห้ง แล้วก็เก็บไว้เป็นปี เราก็มีโปรตีนเกษตรใช้ แต่ถ้า แล้วเวลาเราจะใช้เราก็มาแช่น้ำแล้วก็มาปรุงทานได้ แต่ถ้าคิดว่ามันซับซ้อนก็ซื้อกินเอา วันนี้ไปตลาดมา น้องมวย